สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริในสถานศึกษาในจังหวัดอำนาจเจริญ ที่อยู่ในความดูแลของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนณโรงเรียนตำรวจ
เสด็จออกณวังสระประทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยค้อง
กรมปศุสัตว์
ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบเก้า คนที่ผ่านมานักเรียนชั้นอนุบาลมีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ จึงได้เพิ่มอาหารและเสริมไข่หนึ่งฟองทุกวัน ส่วนนักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ให้ออกกำลังกายและให้ความรู้เรื่องการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยให้แข็งแรง ด้านการส่งเสริมการศึกษาให้ครูประจำชั้นรายวิชา จัดกิจกรรมสอนเสริมหลังเลิกเรียนหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และจัดโครงการบุตรบุญธรรมโดยครูทุกคนทำหน้าที่เป็นพ่อแม่บุญธรรม เพื่อแก้ปัญหานักเรียนบกพร่องทางการอ่านและเขียน
สามแล้วเสร็จแล้วก็
นอกจากนี้มีโรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ในโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องเข้ามาสอนเสริมเพิ่มความรู้ในกิจกรรมพี่ชวนน้องรักการอ่าน กิจกรรม English for Fun และคณิตศิลป์กับเส้นด้าย ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นทุกรายวิชา ด้านการฝึกอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานเข้ามาจัดสอนวิชาชีพ หลักสูตรระยะสั้น เช่น การประกอบมุ้งลวด การติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารเบื้องต้น และการทำชาใบหม่อน นอกจากนี้โรงเรียนจัดให้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงในกิจกรรมด้านการเกษตร ประมง และปศุสัตว์ เพื่อนำผลผลิตไปประกอบอาหารกลางวัน แต่เนื่องจากผลผลิตประเภทถั่วเมล็ดแห้ง ผัก และผลไม้ไม่เพียงพอจึงได้ขยายพื้นที่ปลูกถั่วเมล็ดแห้ง ผักกินใบและไม้ผล เช่น ถั่วเขียว ถั่วมะแฮะ แก้วมังกร กล้วย และมะละกอ รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้ปกครอง เลี้ยงไก่พื้นเมือง สุกร ขยายเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์กล้าไม้ กล้าไม้ผล เพื่อให้ได้ผลผลิตที่เพียงพอต่อการบริโภค และยังสามารถจำหน่ายสร้างรายได้ให้ในครัวเรือนด้วย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสถึงสภาพแวดล้อมในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปมาก จึงต้องศึกษาหาแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น รวมทั้งการศึกษาในปัจจุบันที่ยากกว่าเดิม จึงจำเป็นต้องฝึกหัด ฝึกทำงาน ฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อให้ได้ความรู้ที่หลากหลาย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎร ทั้งในเรื่องที่ทำกิน แหล่งน้ำ และการหาตลาดจำหน่ายสินค้า ซึ่งทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะได้น้อมนำแนวทางพระราชทาน ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที เสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านภูดานกอย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสาม คน ทางโรงเรียนมีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล และได้สอนเสริมในวิชาที่นักเรียนสอบได้คะแนนน้อย เพื่อให้นักเรียนมีทักษะทางวิชาการเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นโรงเรียนนำร่องที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัยในพื้นที่ทุรกันดารตามพระราชดำริ โดยนำผู้ปกครองและนักเรียนมาร่วมกิจกรรมกับแพทย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีสมวัยต่อไป ด้านการฝึกอาชีพ มีการสอนตัดผมโดยครูตชด.ซึ่งเป็นศิษย์เก่า ได้เข้ามาช่วยสอนนักเรียนให้มีอาชีพติดตัว สามารถนำไปหาเลี้ยงครอบครัวได้ นอกจากนี้มีกิจกรรมการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การทอเสื่อกบ และการฟ้อนตังหวาย โดยคนในชุมชนมาช่วยสอนนักเรียน ที่ผ่านมาได้ไปแสดงในโอกาสต่างๆของชุมชน ทำให้เด็กรักและหวงแหนวัฒนธรรมท้องถิ่นของตน ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ทั้งในด้านปศุสัตว์และเกษตรกรรม โดยผลผลิตที่ได้เนื้อสัตว์มีเพียงพอต่อการบริโภคแต่พืชผักผลไม้และถั่วเมล็ดแห้งมีผลผลิตไม่เพียงพอเนื่องจากโรงเรียนมีพื้นที่ปลูกจำกัดจึงต้องขยายแปลงปลูกเพิ่มเติมและขอความร่วมมือผู้ปกครองให้นำถั่วไปปลูกในพื้นที่ว่างเปล่าของแต่ละบ้านเมื่อได้ผลผลิตแล้วให้นำกลับมาให้โรงเรียนเพื่อประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียน นอกจากนี้ยังปลูกผลไม้เพิ่มเติมด้วยเพื่อให้นักเรียนมีอาหารรับประทานอย่างครบถ้วนและยังมีการพัฒนาสถานศึกษา
จะเป็นยังไง
เป็นศูนย์บริการความรู้ขยายผลให้กับชุมชนสามฐานคือ
ก็ ให้นักเรียนเป็นคนทำก็จะได้
ฐานการเกษตรฐานปศุสัตว์และฐานประมงมีหน่วยงานรวมทั้งประชาชนทั่วไปเข้ามาศึกษาดูงานรวม
ได้ผลดี
แปดสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่และสร้างขวัญกำลังใจแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนคณะครูนักเรียนและราษฎรในพื้นที่
ในโอกาสนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านทั้งเจ้าหน้าที่ หน่วยงานต่างๆประชาชนในท้องที่ที่มา ดูแลแล้วก็ให้คือให้กำลังใจแล้วก็ ความร่วมมือว่าในในเหตุการณ์สถานการณ์อย่างนี้เราต้องช่วยแล้วก็ สาสามัคคีร่วมใจกัน ทำงานทำให้ทุกฝ่าย ก็จะได้ ก้าวหน้าดีขึ้นในสถานการณ์แบบนี้ที่ต้องดูแล สุขภาพกายใจและต้องหาวิธีการประกอบอาชีพที่ ที่จะให้อยู่ได้และก็ได้บอกกับนักเรียนเสมอๆว่า ตอนนี้ นักเรียนก็ต้อง ช่วยตัวเองดูแลตัวเองคือว่าการศึกษานี่ต้องขยันขันแข็งเอาตามสบาย ไม่ได้เพราะไม่งั้นก็จะ ไม่ ประสบความสำเร็จอย่างที่เคย แล้วก็ ก็ต้อง รักษาตัวเองให้ให้แข็งแรงให้ห่างภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานครรับมอบห้องแยกป้องกันเชื้อความดันลบแบบเคลื่อนที่พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยห้องแยกป้องกันเชื้อความดันลบแบบเคลื่อนที่เป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษเหมาะกับการปฏิบัติการในห้องฉุกเฉินเพื่อให้แพทย์และพยาบาลสามารถรักษาผู้ป่วยหนักได้อย่างทันท่วงทีโดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและอุปกรณ์ช่วยชีวิตอื่นๆทำงานด้วยระบบความดันลบป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อสู่ภายนอก โดยอากาศที่ไหลออกจากห้องจะถูกดูดออกผ่านเครื่องกรองเชื้อโรคระดับเฮปาสามารถกรองแบคทีเรียและไวรัสได้ ส่วนที่โรงพยาบาลระนองจังหวัดระนองนายสมเกียรติศรีสะเนตรผู้ราชการจังหวัดระนองรับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทานชุด พี เอ พี อาร์ ชุดอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดหาชุดอุปกรณ์เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งการได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์พระราชทานในครั้งนี้ทางโรงพยาบาลจะนำไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยวิกฤตและผู้ป่วยที่มีความจำเป็นเร่งด่วนให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ หน่วยงานต่างๆประกอบอาหารส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่วิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ราชการจังหวัดตรังเป็นประธานมอบอาหารพระราชทานจำนวน สามพันหกร้อยสี่สิบแปด ชุดให้แก่ผู้แทนอำเภอกันตังและอำเภอเมืองตรังนำไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานขึ้นโดยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน พร้อมกันนี้ได้นำอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปเยี่ยมผู้พิการและผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลบางสักตำบลบ่อน้ำร้อนตำบลคลองลุอำเภอกันตังจำนวนสามคน ทั้งนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อมอบชุดทานน้ำใจช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร และที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสนามเสือป่าจิตอาสาสถาบันพร้อมด้วยบุคลากรนักศึกษานักเรียนและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องเพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลตากสินสถาบันโรคทรวงอกและโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่พร้อมส่งมอบกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยในแต่ละวันมีบุคคลภายนอกเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานร่วมสมทบทุนในการจัดทำอาหารกล่องเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีและเป็นผู้ให้อันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสามาอย่างต่อเนื่อง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ